วันนี้ซินดี้จะมาชวนทุกคนทำน้ำลำไยสดที่บ้านนะคะ ตอนนี้คือน้ำลำไยสดเป็นกระแสมากๆ เห็นบอกว่าบางร้านเนี่ยคือมีคนต่อคิว 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซินก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาเวลาต่อคิวนั่นแหละมาทำทานเองที่บ้าน ก่อนอื่นต้องเริ่มด้วยการล้างลำไยให้สะอาดก่อนนะคะ และนี่คือลำไยที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องล้างเปลือกลำไยก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีฝุ่นผงข้างนอก ซึ่งมันก็จะทำให้เหมือนเวลาที่เราแกะค่ะ มันก็มือเราก็จะเปื้อนฝุ่นผงอีก เพราะฉะนั้นการล้างลำไยก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ซินดี้จะมาสอนวิธีการคว้านเม็ดลำไยแบบง่ายๆกันนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ เราสามารถใช้ตัวมีดคว้านได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือง่ายที่สุดเลยค่ะสำหรับใครที่ที่บ้านมีช้อนสั้นแบบนี้นะคะทำแบบนี้ได้เลย เราจะใช้ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็งัดเอาเปลือกมันขึ้นมาก่อนนี่ตรงจุกมันนี่งัดเอาจุกมันขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ดึงทิ้ง เสร็จแล้วก็ใช้อันนี้ค่ะ ช้อนนะคะ ล้วงเข้าไปแบบนี้เลยง่ายมากๆเลย จบได้แล้วนะคะ1ลูกอ่ะแล้วที่เหลือเราก็ นี่เลยค่ะ เอาช้อนแกะเหมือนเดิมนะคะ ได้แล้ว1ลูกง่ายเวอร์เวอร์เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่คุ้นเคยกับการใช้มีดควานก็ไม่ผิดนะคะ ได้มาแล้ว1ลูก ลูกต่อไปค่ะมาทำกันแบบชัดๆอีกทีนะคะ งัดเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นกลมๆนิดนึง แล้วถ้าเกิดเราได้ลำไยดีค่ะ ตัวเม็ดลำไยเขาก็จะเล็กนิดเดียว เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนนี่แหละค่ะ แซะเอาเปลือกออก แค่นี้เองเราก็ได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย
และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของการทำขนมไทยเลยก็คือใบเตยหอมนั่นเองค่ะ อย่าลืมบอกคุณแม่ค้านะคะว่าขอเป็นใบเตยหอมไม่ใช่ใบเตยธรรมดานะ มันไม่เหมือนกันนะ อัตราส่วนก็คือน้ำ 1,000 ml ต่อน้ำตาลทรายธรรมชาติ 100 กรัม และน้ำตาลทรายขาว 50 กรัม ตัวน้ำตาลทรายธรรมชาติสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลโตนด น้ำตาลกรวด หรือว่าน้ำตาลอ้อยก็ได้นะคะ วันนี้ซินดี้เลือกน้ำตาลทรายธรรมชาติเพราะว่าไม่อยากให้น้ำลำไยออกมาสีเข้มเหมือนน้ำลำไยอบแห้งใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็ใส่เนื้อลำไยสดลงไป หลังจากนี้ก็คือรอให้น้ำเดือดนะคะ ช้อนฟองออกนิดนึง หลังจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็น เตรียมแก้วใส่เกล็ดน้ำแข็งมาแบบพูนๆ แล้วก็ตักน้ำลงไป แล้วก็ตักเนื้อลำไยไปแบบเยอะๆเลยนะคะ แค่นี้ก็พอคลายร้อนในวันที่อากาศเกือบ 40 องศาได้แล้วนะแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าลำไยมีสรรพคุณทางยาด้วย เขามีวิตามินซีสูงมาก ช่วยต้านอาการอักเสบ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย ที่สำคัญเขามีกาบาด้วยนะ แต่ว่าเขาเป็นผลไม้ที่มีรสหวาน เพราะฉะนั้นอย่ากินเยอะนะ เขาบอกว่ากินได้ไม่เกินมื้อละ9ลูก สำหรับคนที่เป็นเบาหวานควรจะระวังด้วยนะจ๊ะ วันนี้ Cindy XXL ขอลาไปก่อนและครั้งหน้าจะมาพากินพาเที่ยวที่ไหนอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ